เอ้ามันเป็นยังไงลูก
ปวดท้อง
หืม ปวด
อ่ะ
ปวดท้องอะไร
ปวดท้องอึมั้ง
ปวดท้องอืดหรือปวดท้องยังไง
ปวดท้องแบบแสบท้องหรือว่าปวดท้องอึ
หืม อ่ะเร็วๆเป็นยังไงมันปวดท้องยังไงไหนอธิบายให้ฟังหน่อย ปวดท้องอืดก็ไปอืดที่ห้องเรียน
โอ้ปวดฉี่
หรือปวดอะไร
หรือปวดท้องแบบแสบท้อง
เอ้าโฟน
สนใจหน่อย
เอาเร็วๆมันสายเป็นยังไง หืมปวดท้องอืด หรือปวดท้องแบบไหน
แบบแสบ
เอาเนี่ยกินน้ำเนี่ย
แสบ
เอาเนี่ยกินน้ำกิน โอ้โหดูแก้ว
เออปวดฉี่
แก้วใหญ่กว่าคนอีก เกือบเท่าหน้าโฟสเนี่ย ฮะใช่ไหม
ใช่
เกือบเท่าหน้าโฟสเลยเนี่ยดูด้วยเนี่ย
นี่เท่าหน้าน้องพอดี
เป็นไงกินน้ำเข้าไปดีขึ้นไหม
ที่หนูไอได้
ดีป่ะไม่ดีเลย
อืม
ถ้า ถ้ายังไงไปบอกคุณครูนะ ได้ยินไหมไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหว มันมันเป็นยังไง
ว่าเราปวดฉี่ปวดท้องแสบ
ปวดท้องแสบเอาเมื่อเช้ากินอะไรไปก็กิน
อึ เมื่อเช้าน้องโฟสจะกินอย่างนมอย่างเดียว
ก็กินนมกินน้ำ
เพราะว่าขนม
ที่ป๊าชงให้
ขนมที่นาแกะนายังกินไม่หมดเลยอะแต่อยู่บ้าน
เมื่อคืนโฟนไม่ได้กินข้าวเหรอ
น้องโฟสไม่ได้กิน
กินไหมได้กินไหม
ไม่
อ้าว มาม่าทำให้กินอยู่ไม่ใช่เหรอ
นุ่นไง เห็นเมื่อกี้เห็นประธานนักเรียน
เอ้า เป็นยังไงเนี่ยคนนี้เนี่ย โฟกัส
น้องก็แค่มีน้ำมูกเมื่อวานเห็นน้องก็จามหลายครั้งตอนดูการ์ตูน
เปื้อนไหมน่ะ
ก็ได้ยินเสียงน้องฟุตน้องกัจามหลายครั้ง
ผ้าเช็ดหน้าน่ะเปื้อนไหม
แต่ว่าพระออมเปือนแทน
หืม เอาพับพับใส่กระเป๋าไว้
เห็นไม่ได้เอาผ้าเช็ดหน้า
อนาปอ เป็นไงบ้างหยุดไปสามวัน
สบายดี
สบายดี ไม่เห็นหน้าคนสบายดีเลย เอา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  พอแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหน ดูดูเหมือนไม่ค่อยจะนั่นเลยโฟกัสอะ หายหายยัง หายยังจะอ้วกอะ หายยัง
ยัง
ถ้าไม่ไหวยังไงก็ไปบอกคุณครูนะเพราะว่า ป๊าไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาการมันปกติ
แต่แต่น้องโฟกัสไม่กล้าบอก
เดินไปบอกเลยเดี๋ยวคุณครูโทรเรียกเดี๋ยวให้หม่าม้ามารับ
น้องกัส น้องโฟกัสอัดกลัวครูขวัญ
โอเคเปล่า โอเคนะ
น้องโฟกัสกลัวครูขวัญด่า
โพสต์ด้วย เดินไปบอก เดินไปบอกครูเลยนะ ครูปายอ่ะ
เออ
โอเค
ตอนนั้น